สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิม
บ่คิดว่าพ่อ เพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตา
ต้นทางนี้คือแหย่กันเด้
ดำดำเรียนร้องเรียนป้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเรื่องนี้
เอาทางนี้คือแหย่กันแท้ทางเนี่ย
เว ที
คือแหย่กันแต่ทางนี้สนุก
กราบลงกราบลุกมา หน่อยใจเสียหลานสา
นางคือคือนางอบอุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อ
ว หอบฝัน
อีเพลงซ้าเลยไหมนะครับ
มาลัง ทาง
ฮ้อนฮ้อนอากาศอบเอาได้พี่น้องครับ
บังไฟโกยโสธรค่ะอาจารย์
แห้งให้เขา หายเขาเนี่ย อ่า
ขออนุญาตซาวเพลงก่อนนะคะคุณพ่อใจเย็นๆนะคะ
ตอนนี้อยู่ในการทดสอบ ระบบเสียงครับ
เด็กสาวพี่น้องโอ้ยพระเอกของเหลียง คือสิตะเวนแต่นั่นน่ะคือสิมวนตะเวน
ยโสธรบังไฟโก เมืองแตงโม หวานอร่อย ละมอนขวัญงามบังเรียบร้อยผ้าคิดโก ที่โด่งดัง และคิดถึงพี่ร้อยครั้งเศร้าคำละกำจี
อากาศร้อนพี่น้องครับ
แรงเลยผลิตหอมมะลิน้องคิดถึงบ่มี
สาวน้อยครับบ้านเหล่าน้อย
เว้น ตกตอนเย็นเฮาไปไหว้
วันนี้งานหลายบ้านครับพี่น้องวันนี้อยู่ที่ค้อวัง
ธาตุพระนอนบนกับพี
เพิ่งจะสองทุ่มหน่อยๆครับ
และชวนน้องเบิ่งลำชี ไหว้พระธาตุกองเขาน้อย ยังจำได้ แม่นบ่ลืมใจพาซึ้ง
ไม่ พอ
โอ้
วิลเลียมมาอีกตัวเดียวไหมพี่น้องเราจะมาคือเก่าอยู่ติด
ยละนา คิดถึงคนยโสธรหากมีที่นอนที่เป็นบ้าบวงห่วงเขาทุกรานอนเอ่ย ใจเอิ้นพี่ชายทุกเมื่อก็ลือพี่ใจง่ายใจเอิ้นพี่ชายทุกเมื่อก็ลือพี่ใจง่ายสัญญางานบุญบังไฟว่าฮักน้องแค่คนเดียวพี่ไปหลบซ่อนอยู่ห้องบักขามเห็นคนงามงานบุญบังไฟอะไรเอาอ่อนอยู่หลายมือ อยู่หลาย มือ
ในครับจับจองมองหาที่นั่งได้เลยครับสถานที่มือนี้สบายสบายสำหรับผู้ใดมาช่วงนี้เด้เออขันมาซาคนนี้ก็จะยุกไก่จังน้อยนึง
ครับ แมนแต่ว่าผู้ขาลักจอบไปเบิ่งว่าหนึ่งกันห้าลังห้าลังศาสตร์กันนั่งแง่กันแง่กัน
เนี่ยให้ยัง
เอาอบอุ่นดิ
เอาที่
ขอบความอบอุ่น
อย่าลืมว่าเด็กๆมานี่ฮอนเด้ ครับ
เอามีวี่กับวี่สักวันพัดกับพัดไฟกันสักวันเด้อ
เออ
เออวันนี้นี่ถือว่าพุ่มดีเด้
เป็นภูมิดีมาก
เออย่าปูเฮาปูอาสักหลักบ้านเฮา
ครับ
แต่ว่าเป็นงวนมาสองสามเทือมือนี่
พี่
เออว่าสิตกกับว่าตกแล้วเลยเราไปที่นี่
บ่มาดอก
โอ้ยบ่มาหรอกผู้ขาแก้มาซีรถบัสพุ่นเนาะ
ครับ ครับ
แก้แม่แรง
แกไม่แรงมาสี่รถบาทปา
แต่ว่าแล้วได้ก็สิแก้เอาแม่แรงไปนั่ง
เออแล้วแล้วก็เสียไม่ก็เอาไว้น้ำเพิ่นดิ
บ่ให้เอาไว้เห็นอย่างเนาะพี่น้องทั้ง
เอาไว้ให้แรงนี่
บ่ได้บ่ได้พี่น้องทั้งเราหน่อยเฮา
เออ
อุดมสมบูรณ์
ครับผม
ปีหน้าปีรุ่นเฮาก็สิได้มีโอกาสมา
แม่น
ยามซะตัว
เปิด
เคยมาตั้งแต่ คัน จื้อว่าผิดตั้งแต่เจ้าองค์หญิงว่าท่านเกิด
โอ้
มานี่
แสดงว่าหลายปีแล้ว
เออ
แต่ว่ากับมาปวนเปลี่ยนอยู่รอๆนี่หลายอยู่ดูอยู่
เอานี่เรียกกับบันดันมันสามปีนี่เด้
เออ
ย่างความทงไปนี่
แมน
หาอยู่หากินแถวขอว่างนี่ล่ะ
ครับ
อืมทางพี่น้องทางราศีว่าตายย้อนพี่น้องทางขอว่างราศีนี่เด้เขาเจ้าบ่ให้ออกบ้าน
พี่น้อง ซับอูเขาอูน้ำดีอยู่นี่
ไม่เขาเจ้าบ่ให้ออกบ้านเราจับเสียบไว้อยู่ในโดงลอยมาหาพี่น้องทางบันดาลสามปีพี่น้องขอว่างไปแล้ว
อ๋อ
ถึงจะเรื่องว่าลอยตึกแหงแถวหนองแถวแถวนี้ด้วยกันคันปลาเสียมันทีมงานผู้ขานี่แหละ
เนี่ย
ลักตา
อย่ามา
อบอุ่นอบอุ่นกับมานั่งนี่ปูปลาหน้าน้ำอุดมสมบูรณ์รอยยิ้ม
อบอุ่น ครับ
เออพี่น้องเฮ้า
ครับ
ให้กับทีมงานกับอบอุ่นเสมอ
ความหักความแพง
มายามพี่น้องทั้งบัน ละหน่อยแล้วก็สิบุญได้บ่นี่
ไปใส่ต่อครับ
มืออื่นก็สิไปทั้งมองสามสิบคน
ม่วงสามสิบอุบลราชธานี
เออ
ครับ
ได้เล่นปีกายปีก่อนนี่บ่ได้เล่นมองหัน
เออ
ไปปีใดฝนตกค่ำปีนั้น
ปีนี้เขาต้องเอาแม่แรงไปนั่งมันไป
ปีนี้ก็สิขอแม่แรงทั้งพี่ละทั้งบันละหน่อยพี่ละไปนั่ง เออ ไปถล่มทั้งบัน ยังก่อบัน เออ
ตั้งม่วงสามสิบเป็นบ้านยังบุผมก็จำว่าได้
ทั้งหมดสามสิบ แม่น
ครับ
เคยไปฝนตกค่ำปีกายเนี่ยว่าหมอลำซิ่งไปกระโตกอีก
อ่าน
เออปีนี้สิแก้แม่แรงไปหลายๆ ขอแม่แรงทั้งบันเราหน่อยไปนำเพราะว่าต่อไปเพิ่นสิได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอุดมสมบูรณ์
แม่
อยู่โซนทางนี้ปกติแล้วเราจะมีบูธงานของกะทิตราอร่อยดี
ครับ
มาฝากให้กับพี่กับน้องและอย่าลืมเด้อฉลากขังกล้องที่เขียนว่า รวยลุ้นทะลุสิบล้าน
พูดแหละ
เศรษฐีอร่อยดีนะนะครับเออตัดเอาฉลากขังกล้องเราเขียนซื้อแปะไปด้านหลังใส่เทปกาวใส
เศรษฐีอร่อยดี อร่อยดีนี่คืออย่างเนาะ
อร่อยดีคือกะทิ
อ๋อคือกะทิ
สดใหม่อยู่เสมอ
ครับ
บ่ต้องใส่ผัวบ่ต้องใส่ลูกไปขึ้นมะพร้าวยาก
ครับผม
เออย่างไปร้านค้าซื้อมาแกะกล่องใส่ได้เลย
นั่น
บ่ต้องไปหาอหย่างก่อน
รสชาติมันกลมกล่อมก็ต้องไปหากระต่าย
แอนตกกกเผาเขาจะยากเบิกเลือดเลิกนั่นอีก
เออ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเข้ากันอย่าลืม
เขาล่างค่าเลย
เข้าร้านค้าเขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจน
ครับ
ส่งไปที่ตู้ปนแปดสิบเก้าปนบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ ชิงทองคำทุกๆมือ
โอ้
ว่ามันเออรับทองคำทุกๆวัน
ทุกทุกวัน
ตั้งแต่เวลาหกโมงแลงถึงหนึ่งทุ่ม
โอ้โหหกโมงแรงเลยบอกครับ
ใช่
เออทางไหนครับทางช่องไหน
เออ
ดูติดตามดูส่วนมาก
เอานี่แม่รายการดนเพลงชิงทุนนี่ไหม
ดู โอ้นี่ดิ
แมน
ครับ
นั่นแหละพี่น้องเข้ากันรุ่นอีสานบ้านเฮามันทุกวันพุธ
ทุกวันพุธ
ใช่อันนี้เป็นซื้อคนอีสานโดยเฉพาะ
ครับ ติดตามฟังทาง
แล้วก็เอ็มร้อยห้าสิบ
เอ็ม ร้อยห้าสิบ
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
นี่แรงเกินใครใจเกินร้อยต้อง
นี่
เอ็ม ร้อยห้าสิบ
เพราะฉะนั้นอันนี้เข้าร้านสะดวกซื้อก็ซื้อเครื่องดื่มเอ็มร้อยอย่าลืมเปิดฝามาแล้ว
เนี่ย เปิดฝามาแล้วส่งส่งฝาบอกครับบัดนี้
จะมี ไม่ไม่รหัสใต้ฝาง่ายที่สุดครับตอนนี้ add ไลน์มาที่นี่ส่ง้เข้าไปทั้ง
โอ
add ไลน์ส่งหลายหลายยี่สิบรุ่นหลาย
สมมุติว่าเฮาซื้อมาปุ๊บ
เปิดฝาปุ๊บ
อันดับแรกคือ add ไลน์ไปก่อนแม่นบ่
add ไลน์เข้าไปสักวัน
add ไลน์ไปก่อน
at เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์
เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ฟังดีๆครับ
เออ เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์เป็นมูกับเพิ่นทั้งไลน์แล้ว
เออ เป็นหมู่
บัดนี้ดื่มเครื่องดื่มเอ็มร้อยยังไม่เปิดฝายังนั่นเปิดฝาปุ๊บจะมันสิมีรหัสใต้ฝา
เปิด นี่แหละครับใต้ฝา
เขียนเออพอมันเขียนพิมพ์ใส่นั่นน่ะ
พิมพ์หมายเลขนะ
ใช้โทรศัพท์
ครับผม
เข้าไปส่งปั๊บมันก็จะเข้าระบบอัตโนมัติเลย
ส่ง เข้าระบบโดยอัตโนมัติ
ฝากับทีมลงถังขยะ
เออ
บ่ได้เก็บไปส่งคือเอาบ่ต้องยากไปไปรษณีย์ยาก
ก็ได้ อ๋อส่งรหัส
พอที่นี่พอส่งรหัสปุ๊บหอดได้เด้
ก่อนเลย
พอทางคุณหอดปุ๊บเขาเจ้าก็สิสุ่มจับรางวัล
สุ่มจับรางวัล
ชั่วโมงละหนึ่งหมื่นบาทที่จักไผสิโชคดี
นาน ใครที่โชคดีในประเทศไทยเขานี่
เออ ในประเทศไทยละชั่วโมงละหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทเป็นโครงการปลดหนี้
ครับผม
วันพิเศษสุดสำหรับวันหวยออก
วันหวยออก
วันหวยออกหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทป้า
พิเศษสุดปัดโทนี่คนคือหลายทันทีรถไถ
นี่รถไถ
เออรถไถหน่อยรถไถไงจะได้สิบพ้นยังไง
อ่า
รางวัลใหญ่บัดนี้
รางวัลใหญ่
จับขึ้นมานั้นปั๊บหนึ่งล้านบาท
โอ้โห สุดยอดเลย
เมื่อเขียนนี้สามสิบมิถุนายนนี้
หมดเขตสามสิบมิถุนา
เนี่ยแต่ทุกวันนี้ยังแจกอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมง
อ่า ทุกวันนี้ยังแจก
ก็สิคลอดออกมาชั่วโมงชั่วโมงก็สิโทรหาพี่น้องเพราะมันมี add ไลน์กันแล้วนะเพื่อน
ครับ แม่นี่แอดไลน์กันแล้ว
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ add เข้าไปที่ แอท เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์
เอ็มหนึ่ง
ทางทางทางไลน์
ครับผมห้าศูนย์
ง่ายๆง่ายๆ
ครับ
ว่าเป็นยังไงว่าอย่างไรผ่านโอกาสพี่น้องครับเผื่อเราจะโชคดีได้รางวัลปลดหนี้ หนึ่งหมื่นบาท นี่อ่ะถือว่าเปิดผลงานเพลงนะครับอีกวันจะกี่นาทีข้างหน้าอีกไม่กี่อึดใจ เดี๋ยวท่านท่านประธานคณะกรรมการจะขึ้นก้าวเปิดงานแล้วก็ผลงานการแสดงกันสิเริ่มจวดจัด ไปจนฮอดตลอดสอดแจ้งครับ